นี้มึงเลย เฮ้ยเด็กมาวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนไม่งั้นเด็กมันตอดเลือดเด็กมันตอดเด็กมันตอด
เฮ้ย ก่อน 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 ก่อน
เออก่อนเฮียอะไร มึงเรียกชื่อกูไปมันก็ไม่ได้ทำให้มึงเฮ้ยเด็ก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 หน้ากูเด็กหน้ากู เด็กหน้ากู
นั่นมึงเหรอ
เออ เอ้ย อุ้ยเหี้ยเด็ก ถ้าเกิดกูเจอผีเด็กนะกูจะเตะมัน แล้วถ้ากูเจอผีผู้หญิงนะ กูจะจับมันมาทำเมียเลย
ถ้าเป็นผีเด็กนะกูจะเตะให้คว่ำเลย ถ้าเป็นผีผู้หญิงด้วยกูจะปั้มทำเมียแม่งเลย
เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นผีเด็กผู้หญิงด้วยนะ
ใช่เหรออุ้ย
ภาคผู้เยาว์เลยอะ
ป้าพี่เอาไม่ได้เป็นข่าวช่วงนี้ข่าวกำลังร้อนแรงอยู่ด้วย
<laughs> ไหนอะมันไม่มีแล้วออกไปดูดิ
ไหนดูหน่อยสิ ยกไปช่วยยกกันเครื่องกันต่อเมื่อกี้เด็ก
เออ
มึงก็ไม่เลิกกับกูเลยคือไม่อยากได้กูเป็นพ่อกันอย่างนั้นเหรอมึงเรียกกูสิแดดดี้มึงเรียกกูแดดดี้แล้วกูจะพิจารณา ไอ้ป่ะพอให้เรียกแดดดี้แล้วไปเลยสัตว์กลัวไง